เดี๋ยวนะ หลวงพี่หนูเจอผี ที่บ้านหนู ไปเจอยังไงเหรอ ไปหรือยัง นะ อันที่จริงแล้วนี่นะ คนทำไมถึงมีบุญจังได้เจอผี นะ อาตมานี่อาตมาแบบโอ้ยคนยังเชื่อเรื่องผีเรื่องสางอีกอยู่เนาะถ้าคนเชื่อเรื่องผีเรื่องสางเมื่อไหร่นี่คนพวกนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทันทีเลยนะเออ คนเหล่านี้จะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทันทีเลย เนี่ย โดยการบอกว่าถ้าเกิดมีผีปั๊บนี่นะเดี๋ยวจะไปหาพระหาอะไรมาห้อยคออีกได้แบบนี้นะ ห้อยเท่าไหร่ห้อยอะไรมันก็ไม่หายกลัวได้หรอกคุณโยม นะ สิ่งที่มันหายกลัวได้ก็คือ นะจะบอกให้ ถ้าเราจะหายกลัวผีได้นี่ นะ หนึ่งละเราต้องอยู่กับตัวเองเราต้องรู้จักวิธีคิด ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราพิจารณาหรือยัง ถ้าเราไม่รู้จักพิจารณาปั๊บเราเห็นไอ้นั่นเขาแค่ เราก็บอกว่าผีเลยนะ เดี๋ยวนี้คำนวณปั๊บมันก็จะบอกว่า นั่นคือผี แต่ถ้าเรารู้จักวิธีคิดว่าเราหยุดซะก่อนนิ่งๆซะก่อนดูมันซะก่อนว่ามันคืออะไรเราเห็นดูให้มันชัดๆอ่ะ ถ้าเราจะจ้องจ้องเลยดูเดินเข้าไปดูเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วแหละ ไหนๆมันจะหลอกกูก็เดินก็ให้มันหลอกซะแบบนี้นะ <laughs> เออคือใจดีสู้เสือเออ อย่างหลวงพี่ดิหลวงพี่ถ้า ถ้าเห็นจริงๆหรือเห็นอะไรจริงๆพี่จะเดินเข้าไปดูเหมือนหลวงพ่อแกบอกว่าคนเราพิจารณานี่คือใหม่ นี่คือใหม่ เราพิจารณาดีแล้วว่ามันคือใหม่มันจะมาอีกร้อยครั้งพันครั้งมันก็คือใหม่ถ้าเราพิจารณาดีๆเราได้ยินเสียงหรือเราเห็นเงาอะไรสักอย่างนะเราต้องเดินเข้าไปดูเราต้องไปเห็นความจริงให้ได้ว่ามันคืออะไร ทำยังไงล่ะถึงจะกล้าอันนี้ มันต้องมีแนวคิดก่อนว่ามันคืออะไร ด้วยความสงสัยเราอย่าก่อนสิถ้าเราไปกลัวก่อนปั๊บความคิดมันเข้าครอบงำเราเลยนะว่าเรากลัวเรากลัวเลยแม้แต่ความมืดเราก็ยังไม่อยากจะเดินผ่านเลยแบบนี้ ยากเหมือนกันเลย บางคน บางคนนี่ เดินมืดๆนี่ยังไม่ได้เลยนะบางทีพ่อแม่ตัวเองเสียชีวิต พ่อแม่ตัวเองสักวันหนึ่งหรือคนในครอบครัวเราสักวันหนึ่งเขาก็ต้องจากเราไปอยู่แล้ว ยังไงมันต้องมีความจากกันไปอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราต้องพิจารณาคิดอยู่เรื่อยๆเนืองๆนะทำใจไว้ก่อนอยู่แล้วว่าหนึ่งสักวันเราต้องเจอความพลัดพรากอยู่แล้ว เราจะทำยังไงล่ะเมื่อคนคนที่เราอยู่ด้วยกันเคยอยู่ด้วยกันเขาจากไป แล้วเราต้องมานั่งกลัวกันด้วยเหรอแต่ตอนเราอยู่ด้วยกันทำไมเรารักกันแต่พอเขาจากไปแล้วทำไมเราต้องไปกลัวด้วย เราไปกลัวเขาเพราะอะไรและความรักความและความรัก ที่เคยมีให้กันตอนเป็นอยู่มันหายไปไหนหมด มันไปโดนกั้นเพราะอะไร เพราะคำว่าผีนี่แหละ แต่มานี่ก็อยากเห็นเหลือเกิน นะ อยากเห็นเหลือเกินยายไปยังไง นะแม่ไปยังไง ใครไปยังไงมายังไง ถ้าเห็นก็จะถามว่าเขาอยู่ดีมีสุขไหมแต่มันไม่เคยเห็นนะเพราะคนไม่กลัวแล้วทำไมมันไม่เห็นเลยเพราะ มันไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีจริงพอไปแล้วแกคงไปเกิดไปจุติแล้วล่ะแกคงไม่วนเวียนมาหลอกมาหลอนเราเพราะอะไรหรอก คนที่หลอกที่คนที่โดนผีหลอกหรือเห็นผีหลอกนี่คิดว่ามโนนี่มันจะเยอะเกินไปนะความคิดที่มันปรุงแต่งมากเกินไป ทำให้เรานี่มานึก มาคิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะนั่นมันคือผีหรือเปล่านั่นมันคือผีหรือเปล่า แต่มาว่าไม่ใช่ เพราะว่าเราพิจารณาอยู่แล้วเดินป่าช้าก็ต้องเดินนะ เพราะเพราะทำไมถึงบอกว่าต้องเดินป่าช้าถ้าเราไม่ไปเดินให้มันกลัวถึงขีดสุดๆเลย นะหรือเดินเข้าไปเห็นให้มันกลัวจนสุดๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จะกลัวไปกว่านั้นเพราะความกลัวที่เราเคยสุดๆมาแล้วเราจะรู้ตัวเองว่า เราจะคิดยังไงมันถึงจะไม่กลัวเขาเนี่ยเพราะมันมีความสุดมาแล้วไงไหนมันเคยทุกข์จากผีให้มันตายเลยนะเดินเข้าไป เดินเข้าไปดูมันเลยว่าเอออะไรมันมันอยู่ตรงไหนวะเดินเข้าไปดูขี้เถ้าแดงๆเนี่ย เวลาเขาเผาคนใช่ไหม เวลาเขาเผาคนเดินเข้าแดงๆที่จะเป็นหัวกะโหลกหล่นปุ๊กลงมาสมัยแต่ก่อนมันเป็นกองฟอนบ้านเป็นกองฟอนเขาที่ตัดไม้เป็นท่อนเป็นท่อนไม้สดอะ ตัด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 แล้วก็มาเทินเทินเทินกันขึ้นแล้วก็มีไม้ประโยงไว้ตรงนี้เวลาศพมันตกก็ไม้ทุบลง นะลงไปตรงกลาง นะเห็นแดงเผานะ แต่มาเป็นนั่งเป็นนั่งดูเพแดงสมองป๊อกลงโอ้ <coughs> คือ มันได้พิจารณาอยู่ตลอด พิจารณาอยู่เนืองๆนะ ว่าเรา เรายังไงเราสักวันหนึ่งเราก็ต้องขึ้นไปอยู่ในกองฟอนนั้นสักวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นผีนะ สักวันหนึ่งเราตายไปแล้วก็ต้องเป็นผีเหมือนกันแล้วเราจะกลัวมันทำไม พอคิดได้แบบนี้แล้วนะ มันก็ไม่มีความกลัวแล้วคันนี้ไม่มีความกลัว แต่ก็ไม่ได้มีความกล้าว่าที่จะไปบอกว่ามันไม่มีตรงนู้นตรงนี้ด้วยแบบนี้ก็ไม่มีนะเราก็ไม่ทำ เพราะว่าสิ่งที่เราไม่เห็นเราก็ไม่ได้รู้เราก็ไม่ได้ไปลบหลู่เขาหรอก เขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเรา นะ เห็นไหมเกิดความสบายใจขึ้นต่างคนต่างอยู่ คนตายไปแล้วก็คงไปเกิดไปแล้วแหละเห็นไหม mindset หรือวิธีความคิดของหลวงพี่ นะมันไม่ได้ไปคิดยากเลย มันไม่ได้ไปปรุงแต่งความคิดของตัวเอง ว่าเราต้องไปกลัวนั่นกลัวนี่ ถ้าเกิดเรากลัวนั่นกลัวนี่ทำไงล่ะเกิดมีลูกเมียมานะเกิดมีลูกผัวมาจะไปไต้กบหรือไปสู่กันมันจะได้กินไหมนะมัวแต่กลัวอยู่ตรงนั้น คนพวกนี้ไม่รวย <laughs> นะมัวแต่กลัว <laughs> คนพวกนี้ไม่รวยหรอกนะมัวแต่กลัวผีอืมทำไมเราไม่เจอสักทีเจอแล้วจะจับมาอ้อมผ้าอ้อมผ้าแล้วเก็บบัตรเลยนะเลยเจอผีแล้วอ้อมผ้าแล้วมาดูเลยอาตมาก็เจอผีของจริงก็เจออาตมาเจอผีบ้า <laughs> นะผีบ้าที่มันมันดูดยาบ้าเยอะๆแล้วมันหลอนนะมันเดินตามหมู่บ้านนะบางคนก็ถอดเสื้อผ้าเดินบางคนก็พูดคนเดียวเดินนะบางคนก็กัดไม้กัดฟันบางคนก็ถือมีดถือผ้านะหลวงพี่เจอประจำไอ้ผีตัวนี้เออผีตัวนี้แหละมันน่ากลัวนะมาใกล้เราเมื่อไหร่มันจะปาดคอเราหรือเปล่าเออเรากลัวผีตัวนี้ดีกว่าอย่าเราอย่าไปกลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็นดิถ้าเราไปกลัวไปสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเราเรายิ่งนึกยิ่งคิดอยู่คุ้นคิดอยู่กับมันอยู่ตลอดว่ามันคือผีคือผีแบบนี้นะตายไม่ได้ไปทำอะไรนะเออแต่เป็นไม่เป็นไรหรอกว่าเด็กทุกวันนี่ส่วนมากมันจะอยู่ในเมืองกันแล้วคนทำงานมันอยู่ในเมืองไปไหนมันก็สว่างมันไม่มืดอยู่เหมือนบ้านนอกนะวัดหลวงพี่ทำไมมันมืดรู้ไหมวัดหลวงพี่คือต้องประหยัดไฟก็ไม่รู้เราจะไปเปิดมันทำไมให้มันเสียตังค์เสียค่าไฟเราอันไหนเราประหยัดได้เราก็ช่วยกันประหยัดมันจะมันมีแต่แสงโซลาร์เซลล์เป็นจุดเป็นจุดไฟโซลาร์เซลล์มีอยู่ประมาณสิบตัวมันก็สว่างไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีตรงนั้นทีตรงละนิดตรงละหน่อยแต่ส่วนมากแล้วเราจะไม่ค่อยเปิดกันเพราะว่าอะไรประหยัดค่าไฟอย่างน้อยก็วัดมันก็ไม่หมดค่าไฟไม่เยอะมันก็ save save ช่วยกันนะต้องอยู่แบบประหยัดเด้เพราะว่าวัดเรามันไม่ใช่วัดที่จะดัง <laughs> วัดเรามันไม่มีอะไรไม่มีเลขไม่มียันไม่มีหวยเออไม่มีอะไรสักอย่างเลยเออที่จะดึงหรือดึงคนเข้ามาวัดได้หรือมาทำบุญกับเราอะได้พญานาคก็มีแต่พญานาคอยู่หน้าโบสถ์ <laughs> เออพญานาคของเราก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะอะไรของเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่ศักดิ์สิทธิ์นะพอไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของอะไรก็ไม่มีเหรียญก็ไม่มีตะกรุดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มียันก็ไม่มีก็เลยเป็นคนที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคนก็เลยไม่เข้าวัดเพราะที่นี่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เออนั่นไงอืมเนาะเราเราไม่ไม่สอนให้คนให้ไปงมงายกับสิ่งกับสิ่งที่ มันเหนือเหนือมนุษย์เหนือมนาเออ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินวิทยาศาสตร์ไปแบบนี้เราไม่เชื่อ อาจจะเป็นพระรุ่นใหม่ด้วยมันก็เลยไม่เชื่อแบบนี้ เราอยู่กับคนรุ่นใหม่แล้วมันมันก็ ทัศนคติอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะพอเราเห็นสังคมเห็นอะไร มันก็ทำให้เราคิดว่าโอ้มันยังจะมีผีอยู่บ่ยุคนี้แล้วนะ เดี๋ยวนี้ยิ่งการเผา ยิ่งไม่มีควันเลยนะ ยัดเข้าไปฟึบเนี่ยใช้แก๊สฟึบ เนี่ยบางทีบางทีเผาในเมืองไม่มีควันเลยนะที่บ้านยัง มีอยู่นะนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็เข้าเมรุอะไรนี่เข้าไปปั๊บนี่ น่าจะใช้ถ่านไม่กี่กระสอบนะทำไมมันคนมันหมดเร็วจังนะ มันไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนเผา หลวงพี่ก็เลยมันมันเคยเห็นเผาแต่ก่อนแล้วมันยังเห็นเป็นคนอยู่เลยนะโลงก็ไหม้คนก็นอนก็โล่อยู่แล้วก็ตกปุ๊บลงไป นะ แล้วก็บางทีมันไหม้เข้าหนักๆก็ไฟมันแดงอยู่มันก็เห็นกระดูกกระแดงอยู่ ตอนที่มันยังเป็นร่างคนอยู่เนอะมันก็แดงแดงนะกว่าที่มันจะเป็นขี้เถ้าอะนะมันก็มองเหลียวเข้าไปนะ พากันไปยืนมองมองอยู่ตรงนั้นแหละ นะพิจารณาอยู่เรื่อยๆ <coughs> พิจารณาจนว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องตกลงไปสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย ทำยังไงคนถึงจะหายกลัวผีหลวงพี่อยากบอกหลวงพี่อยากสอนจังเลยว่าหัดอยู่ กับตัวเองคนเดียวแล้วเรามองความคิดของเราสิ ว่าเราไปกลัวผีเราเพราะอะไรแล้วกลัวแล้วเราได้อะไร แล้วเรากลัวแล้วเราเราได้อะไร อะไรแล้วเราจะกลัวทำไม มันต้องคิดหาวิธีค้นหาวิธีให้ได้แค่เปลี่ยน mindset เฉยๆมันก็น่าจะหายกลัวได้ละมั้งคนเรา แค่บอกว่า ผี <laughs> คนก็กลัวแล้ว <laughs> ไม่เคยเห็นสักทีแต่ผีมันน่ากลัวเขาบอก โอ้ยเนาะ คนเรานี่ทุกวันนี้จะไปกลัวอะไรกันนักกันหนาว่างั้นนะเออ ผีที่น่ากลัวที่สุด ผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือ โอ้ย <laughs> นะผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือผีบ้า บ้าเหล้าบ้ายา บางคนดมกาว สมองเสื่อมสมองเสียหมด มันทำให้ ทำให้ บ้านเนี่ยมันน่ากลัวคือ มันน่ากลัวเพราะยาบ้า มันเยอะนะ เนี่ยโกรธเกิดแต่ละอย่างแต่ละที่นี่นะโดนทุบหมดนะเป็นช่องเป็นรูเป็นรูเป็นรูเลย เพราะว่าเออไปทุบหาอะไรไปเอาทองเหลืองที่ใส่กระดูกไปขาย อาตมาก็งงใจคนมากว่า โอ้ยคนเขาตายไปแล้วเนาะ ก็ยังไปหาไปละไปลานเขาอยู่เลย เห็นไหม อะไรมันน่ากลัวกว่ากันระหว่างผีกับผีบ้า อาตมาว่าผีบ้าเนี่ยมันน่ากลัวกว่าซึ่งไม่รู้มันจะมาปาดคอเราวันไหน นี่เยอะขึ้นทุกวันเยอะขึ้นทุกวัน ผีบ้าพวกนี้ มาหาทุบหาอะไรใน <coughs> มาหาทุบหาอะไรข้างกำแพงเป็นรูโบเป็นรูโบที่จริงมันมีกระดูกหมดทุกที่เลยนะ แต่ที่เห็นเป็นรูเป็นช่องเป็นช่องเพราะอะไรมันทุบหาเอาทองเหลืองไปขาย อาตมาก็ยอมจะอีกไอ้คนซื้อคือมันคือใคร จนบอกว่าโอ้ จะได้หาเงินติดกล้องซะแล้ว นะไม่ไหวแล้ว สงสารผีซะแล้วนะ <laughs> ผีแกตายไปแล้วก็ยังไปหามาละลานแกยังไปหาเอาโกศทองเหลืองไปเทกระดูกแกทิ้ง แบบนู้นแบบนี้เห็นไหม คนเราทุกวันนี้มันไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเลย เมื่อมันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วมันคิดอยากจะทำอะไรมันก็ทำ <coughs> ถ้าจะติดกล้องไม่รู้จะหาทางที่ไหนซื้อกล้องได้บัด <laughs> โอ้ยชีวิต นะ